รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับ ข้าวตราฉัตร บริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ รายการระเบียงบุญมาแล้วนะคะ มาชวนทุกท่านร่วมท่องบุญกันกับคุณปรางรัตน์ สดับรับฟังธรรมบรรยายจากท่านเจ้าอาวาสวัดนาคปรก ตบท้ายด้วยแผ่เมตตาหลังการสวดมนต์ไหว้พระ เรามาเริ่มต้นปฏิบัติกันเลยนะคะ การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ใคร่ขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โพชฌังโค สติสังขาโตธัมมานังวิจโยตัต วิริยัมเปติปัสสติโพชังคาจตถาปเรสม ทุเปกโพชังคาสเตเตสัพพทาสินามุนินาสมทาคาตาภาวิตาภหุเลกตาสัง ตันติอภิญญายเนพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจ เชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมัยเยนะ โมคคัลลานันจกาสปังคิลาเนทุคิต ทิสวาโพชังเคสัตตเทสยเตจตังอภิน ทิตวาโรยคามุเจงสุตังคะเนเอเตนะสัจ
จวัชเชนะ
โสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนาภิปิ
ริโต
จุนทาเทเรนตันเยวพนาเปตวานัสสะตรังสัมโมทิตวา
จะอา
พาทาตัมหาวุธาสิทานาโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปะเหนาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมา หัตกิเลสาวปตาโนปฏิธรรมตังเอเตนะสัจ
วัช
เชนะโสทิเตโหตุสัพพทา
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ All Online ห้างใกล้บ้าน วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนอย่างนี้เรายังคงมีการพาทุกท่านไปทัศนศึกษาไปไหว้พระณสถานที่ต่างๆซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่และวันนี้ค่ะเราจะพาไปยังฮ่องกง หากทุกท่านพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลยนะคะ ไปท่องบุญกับคุณปรางรัตน์ ไปท่องบุญเดือนละครั้งกันนะคะ เพราะมันจะช่วยให้เราเบาสมอง ได้ไหว้พระหลากหลายวัดผ่านคัดกรอง เปิดมุมมองให้ปัญญาพาทุกไกล ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านร่วมท่องบุญกันกับคุณปรางรัตน์ วันนี้ปรางรัตน์จะขอพาทุกท่านมายังเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งทางตอนใต้ของประเทศจีนค่ะ อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออก มีเนื้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ตารางกิโลเมตร และประชากรกว่า เจ็ดล้านห้าแสนคน ซึ่งประชากรส่วนใหญ่พูดภาษาจีนกวางตุ้งค่ะ สถานที่แรกเราขอนำทุกท่านไปยังที่ราบสูงนองปิง ที่เชิงเขาของยอดเขาลันเตา บนเกาะลันเตา มีแลนด์มาร์คสำคัญนั่นก็คือ พระใหญ่ หรือที่รู้จักกันในนามพระพุทธรูปเทียนฐาน แต่ก่อนอื่นเราจะขึ้นไปข้างบนด้วยการนั่งกระเช้าลอยฟ้า บนกระเช้าเราสามารถมองเห็นวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ มองเห็นชายฝั่งทะเลของอ่าวตุงชุงด้วย และเห็นไปถึงเครื่องบินที่สนามบินนานาชาติฮ่องกงเลยทีเดียว เรานั่งกระเช้าลอยฟ้าระยะทางกว่า ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที ก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านนองปิง ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาตามแบบสถาปัตยกรรมจีน ภายในหมู่บ้านมีสิ่งที่น่าสนใจให้ได้เดินเที่ยวเล่น ให้ได้ถ่ายรูปด้วยค่ะ เดินต่อมาไม่ไกลก็มาถึงยังวัดโปหลิน ด้านในมีวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปทองสำริดสามองค์ ซึ่งแต่ละองค์เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงพระพุทธเจ้า ให้ได้กราบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และภายในวัดยังมีสิ่งก่อสร้างต่างๆให้ได้เดินชมแบบเพลินๆอีกด้วย ณจุดนี้คณะของเราได้ร่วมกันไหว้พระ สวดมนต์เพื่อขอบารมีจากองค์พระใหญ่ให้โปรดประทานพรกับพวกเรา ขอทุกคนทุกท่านร่วมอนุโมทนาเพื่อรับอานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้นะคะ จากนั้นก็ถึงเวลาพิสูจน์กำลังขาของตัวเองกันแล้วค่ะ ด้วยการออกแรงเดินขึ้นบันได สองร้อยหกสิบแปด ขั้น ไปไหว้องค์พระที่ตั้งอยู่ด้านบนเขากันแบบใกล้ๆ โดยองค์พระสูง สามสิบสี่ เมตร สร้างจากทองสำริด สองร้อยสอง ชิ้น มีน้ำหนักรวมกว่า สองร้อยห้าสิบ ตัน เป็นสัญลักษณ์ถึงความมั่นคงของฮ่องกง มีความเจริญรุ่งเรืองของจีน และสันติภาพบนโลก เริ่มก่อสร้างในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และเปิดอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ได้ชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปสำริดปางประทับนั่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เรามาอธิษฐานขอพรกันนะคะ สาธุ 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 และในคืนวันนั้นเราได้ไปชมวิวยามค่ำคืนณบริเวณริมอ่าววิกตอเรีย ซึ่งมีการโชว์แสงสีเสียงที่ใช้ตึก สี่สิบสี่ ตึกรอบอ่าววิกตอเรียในการจัดแสดง เราลองไปชมบรรยากาศกันสักนิดนะคะ ในวันถัดมาเราได้เดินทางไปที่วัดเจ้าแม่กวนอิม ที่ตั้งอยู่บริเวณริมหาดรีพัลส์เบย์ คนฮ่องกงเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่ว่าจะขอพรสิ่งใดก็จะสมความปรารถนาทั้งสิ้น โดยการขอพรให้ยืนอยู่บริเวณกระเบื้องที่ตรงกับพระพักตร์ของท่านให้มากที่สุด เพื่อให้ท่านประทานพรให้เราแบบตรงๆเลย นะโมกวนซื่ออินพูซา ถัดมาข้างๆ จะพบกับเจ้าแม่ทับทิมองค์ใหญ่ เป็นที่เคารพนับถือของชาวประมงฮ่องกงมาเป็นเวลายาวนาน และท่านยังเป็นเทพที่ช่วยในเรื่องกิจการการค้าอีกด้วยค่ะ เราไปชมบรรยากาศโดยรอบวัดกันอีกสักหน่อยนะคะ เราเดินทางต่อกันเลยนะคะ อย่างวัดหวังต้าเซียน หรือที่เราเรียกกันว่าวัดด้ายแดง อาคารของวัดมีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ได้รับอิทธิพลมาจากลัทธิเต๋า ศาสนาพุทธ และขงจื้อ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นั้น คนส่วนใหญ่จะนิยมมาไหว้ขอพรในทุกๆเรื่อง เพราะมีองค์เทพมากมายเลยทีเดียวค่ะ จุดสำคัญที่มาแล้วต้องมาสักการะขอพร นั่นก็คือเทพเจ้าหวังต้าเซียน ที่ประชาชนมักจะมาขอพรเรื่องของสุขภาพกันค่ะ อีกจุดที่เป็นไฮไลท์ของหนุ่มสาวในการมาวัดนี้ก็คือการมาขอพรเรื่องของความรักกับเทพเจ้าหยุกโหล หรือที่รู้จักกันในนามเทพเจ้าแห่งจันทรา และการขอพรจะใช้ด้ายแดงมาผูกเพื่อเป็นการขอพรและให้ท่านประทานพรแก่เราค่ะ จากวัดหวังต้าเซียนเราออกเดินทางกันต่อเพื่อจะไปยังวัดแชกุ้ง ถึงแล้วค่ะวัดแชกุ้งหรือวัดกังหันลม เป็นหนึ่งในวัดยอดนิยมของฮ่องกง เป็นวัดที่ประชาชนชาวจีนให้ความเลื่อมใสศรัทธามาเนิ่นนาน สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงตำนานแห่งนักรบราชวงศ์ซ่ง ชื่อแชกง ท่านเป็นแม่ทัพ ยามที่ออกรบทุกๆครั้ง จะใช้สัญลักษณ์รูปกังหันสี่ใบพัดติดไว้ด้านหน้ารถศึกนำขบวนในกองทัพ ซึ่งเชื่อว่ากังหันนี้จะช่วยเสริมสิริมงคล นำพาแต่ความโชคดี มีอำนาจเข้มแข็ง เสริมกำลังใจให้แก่กองทัพของท่าน ชื่อเสียงในการนำทัพสู้ศึกของท่าน จึงเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้ การหมุนกังหันจึงเชื่อว่าเป็นการหมุนสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ก่อนจากกันขอทิ้งท้ายด้วยวิวเมืองฮ่องกงยามค่ำคืนจากจุดที่สูงที่สุดของเกาะฮ่องกง นั่นก็คือจุดชมวิวเดอะพีคซึ่งอยู่ด้านบนของยอดเขาวิกตอเรียพีคมีแสงสีจากตึกต่างๆ ช่างสวยงามจริงๆเลยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพามาทัศนศึกษามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลายในเมืองฮ่องกงครั้งนี้จะทำให้ทุกท่านมีความสุขบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับ เครื่องดื่มโคคาโคล่า ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่ ได้สวดมนต์ไหว้พระ ได้ทัศนศึกษาณเมืองฮ่องกงกันไปแล้ว ตอนนี้ค่ะ ก็ได้เวลามาปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะจากท่านเจ้าอาวาสวัดนาคปรก กับหัวข้อที่ควรนำไปพินิจพิจารณา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ค่ะ ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือนาวาใหญ่ สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ได้มีโอกาสมานำข้อความธรรมะมาฝากกับท่านผู้ชม เราเคยได้ยินคำว่าพุทโธ ธัมโม สังโฆกันอยู่เป็นประจำ แต่ว่าเรายังไม่รู้ความหมายชัดเจนนะ พุทโธเนี่ยแปลว่าผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้เบิกบาน เราจะทำใจยังไง เราเป็นชาวพุทธเนี่ยจึงจะตื่นรู้เบิกบานตลอดเวลา เราฝึกจิตฝึกใจให้ตัวให้ดี ให้ตื่นรู้เบิกบานกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น กับเราตลอดเวลาไป เราตื่นขึ้นมา เราไม่ได้หลับ ตื่นในที่นี้หมายถึงว่าตื่นจาก ความโง่ หรือความไม่ฉลาดทั้งหลาย นะ ตื่นรู้ก็รู้ความจริงของชีวิต ส่วนมากเราไม่รู้ความจริงของชีวิต เราต้องอาศัยพระพุทธเจ้าเรานี่แหละเป็นศาสดาเอกของโลกเป็นผู้สอน รู้ความจริง ตื่นรู้แล้วก็เบิกบาน เมื่อรู้แล้วต้องเบิกบาน ไม่ใช่เศร้าสร้อยนะ ความจริงเราคือเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป แล้วเราก็ พอรู้ว่าดับไปปั๊บนี่เราก็เศร้าสร้อยเสียใจว่าต้องต้องจากคนนั้นคนนี้ไม่อยากคิดอย่างนั้นนะ ทุกคนเราไม่จากเขาเขาก็จากเรา อ่าทีนี้ เราธัมโมล่ะ ธัมโมคือธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ดีแล้ว แนะนำไว้ถูกต้องบอกกล่าวเล่าสิให้เราดีอย่างดีที่สุด หากว่าเราประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็จะไม่ตกเป็นทาสของอกุศล หรือบาปทั้งหลาย เราจะอยู่ด้วยจิตใจที่มีความสง่าผ่าเผยเพราะมีพระธรรมเป็นที่พึ่ง พระธรรมเป็นที่เคารพพระธรรมเป็นที่รักและนับถือของเรา ดังนั้นเราก็ตั้งใจ ให้เข้าถึงซึ่ง พุทโธ และก็ธัมโม สังโฆคือพระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าท่านเป็นพระอรหันต์ก็ย่อมประเสริฐสุด ถ้าเป็นพระอริยบุคคลหรือเป็นพระ สมมุติสงฆ์ธรรมดาก็ยังดีอยู่ กว่าเราธรรมดา ฉะนั้นเราต้องตระหนักให้ดีว่า พระสงฆ์เนี่ยท่านเป็นเนื้อนาบุญ เป็นผู้ที่ให้ ให้เราได้ทำบุญกับท่าน และก็เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง อยู่เสมอ และท่านก็แนะนำพร่ำสอนบอกกล่าวเล่าสิบเราตลอดเวลา เราจะรู้อะไรได้ชัดเจนเกินกว่าพระสงฆ์ไม่มีพระสงฆ์ท่านจะคอยแนะนำพร่ำสอนบอกกล่าวเรา อยู่ตลอดเวลาให้เราได้รู้ได้ข้อคิดปฏิบัติ ฉะนั้นการที่เรียนรู้คำว่าพุทโธ ธัมโมสังโฆเนี่ยเป็นทางที่ดีที่สุดกับเราทุกคน ขอให้ทุกคนได้ศึกษาให้เข้าใจคำว่าพุทโธ และศึกษาให้เข้าใจคำว่าธัมโม ธรรมะ ผู้คุ้มครองรักษาผู้ปฏิบัติดีไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่ว สังโฆ คือผู้ปฏิบัติถูกต้องตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ปฏิบัติตามท่าน เมื่อปฏิบัติตามท่านนั้นได้อย่างดี เราทุกคนก็สามารถที่จะปฏิบัติตนให้เป็นคนดีในสังคมนี้ได้ เราจึงยึดมั่นอยู่เสมอว่าเรามีพุทโธ มีธัมโมมีสังโฆไว้ในจิตในใจไว้ตลอดเวลา เราจึงจะได้เป็นบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยจะได้คุ้มครองปกป้องรักษาเราด้วยกันทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
หวังว่าสารธรรมในวันนี้จะเป็นที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และปรางรัตน์จะกลับมาร่วมบุญกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันอาทิตย์หน้า โดยจะขอลาแล้วค่ะ ด้วยภารกิจที่ควรทำเป็นประจำ ทำบุญทุกครา อย่าลืมแผ่เมตตานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล